สวัสดีครับพบกับผมนายแบ็กบีนะกับเกม Black Clover M นะครับผม วันนี้ผมจะมาลงเจ้า Raid Boss นะฮะสีแดงนะฮะ ซึ่ง Raid Boss ตัวนี้ก็เคยมีมาแล้วนะฮะเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะตอนนี้มันก็วนกลับมาใหม่นะฮะซึ่งในตอนแรกผมไม่สามารถลงชั้น 7 ได้นะครับผมลงได้ที่ด่านที่ 5 เท่านั้นเองเจ้าบอสเบเทลกิก้านะฮะแต่ว่าวันนี้นะฮะผมผ่านไปถึงชั้น 7 ได้แล้วนะฮะซึ่งผมใช้ทีม auto อย่างเซตนี้นะฮะก็สำหรับ phase แรกนะหรือช่วงที่ 1 นั้นผมจะใช้การลดเกจของศัตรูนะฮะไม่ให้ศัตรูได้ turn เนาะ ทีมมาโลตัสแล้วก็จูเลียสนะฮะแล้วก็ใช้ตัว heal อย่างมิโมซ่ามาช่วย heal เนาะเพราะว่ามันศัตรูมันเข้า turn ปุ๊บมันเปิดเราก่อนเลยนะฮะส่วนใน phase ที่ 2 ผมก็จะใช้ตัว damage หลักอย่างยามินะครับผมแล้วก็ใช้ตัว buff โจมตีนะฮะอย่างคาโฮโน่เนาะแล้วก็ช่วย heal ด้วย ใช้ วิลเลียมแวนเจนส์นะครับผมในการโยน turn แล้วก็นอกจากนั้นใช้ skill ไม้ตายของเขานะ skill พิเศษ ในการเพิ่มความทนทานให้พรรคพวกนะฮะเพราะไม่งั้นอาจจะโดนตบตายตั้งแต่ phase แรกเลยเนาะแล้วก็ ส่วนโนเอลนะฮะมาแน่นอนว่าใส่ buff barrier เป็นหลักนะครับผม โอเคสำหรับการตั้งค่านะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราทำยังไงเนาะ ตอนนี้มาตายไปแล้วนะฮะ โดยเฉพาะโลตัสนะฮะล่อแร่มาก เพราะฉะนั้นเลยต้องใช้มิโมซ่าเขียวนะฮะเผื่อโลตัสตายหรือใครตายขึ้นมานะฮะ มิโมซ่าเขียวจะได้ขึ้นมาชุบได้นะแต่ก็มีโอกาสตายน้อยอยู่นะแต่ก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีเผื่อศัตรูติด critical ขึ้นมา เราก็ตายเช่นกัน แต่ว่าหลังจากที่ผ่านรอบแรกไปแล้วไม่มีใครตายนะฮะเราก็จะสบายแล้วเพราะว่า มันจะศัตรูจะไม่ได้ turn นะครับผมเราจะพยายามลดเกจของเขา ด้วยจูเลียสนะฮะใช้ท่า2ท่านี้นั่นเองเป็นหลักนะในการลดเกจแล้วก็ทำให้ศัตรูติดช้านะติด slow ส่วน มาร์สนะฮะในการทำให้ศัตรูโล่แตกนั่นเองนะฮะจะได้โดน damage หนักๆและแน่นอนว่า โลตัสก็เช่นกันนะฮะ ใช้ท่า พิเศษนะฮะในการทำให้ศัตรูโดน damage เพิ่มขึ้น ตอนนี้ก็เป็นศัตรูหลุดมารอบเมืองนะเพราะว่าจูเลียสของผมนั้นความเร็วยังไม่มากพอนะยังช้าเกินไปเนื่องจากของยังไม่ full เท่าไหร่นะครับผม ดูจาก damage ได้นะฮะจะเบาๆหน่อย แต่ไม่เป็นอุปสรรคในการผ่านด่านนะฮะ แค่นี้ก็ผ่านได้สบายนะครับผม สำหรับเฟส1เนาะ เริ่มเข้าสู่เฟสที่2นะฮะ ก็จะเป็นเฟสที่มีความเสี่ยงสูงมาก เฟสนี้ก็มีโอกาสตายสูงเช่นกันนะฮะ โดยเฉพาะแวนแจนผมที่ยังไม่ได้อัพเลเวลเลย ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ ก็เลยไม่ได้อัพ ปล่อยไว้ที่เลเวล 88 นั่นเอง แวนแจนเปิด ท่าพิเศษนะฮะ buff เสริมกำลังให้เพื่อน โอ้ย โนเอลเกือบไปเหมือนกันนะ อ้าว ทำไมโนเอลไม่ใส่โล่อะ อ๋อ มันเคาน์เตอร์เหรอ ก็ตกกระจาย นึกว่าโนเอลทำไมไม่ใส่โล่ โอเคฮะ โนเอลใส่โล่แล้ว จริงๆในตำแหน่งของโนเอลเราสามารถเอาตัวยูอย่างชามี่ร่างชุดว่ายน้ำนะฮะ มาเสริมได้นะ เพราะยังไงซะ damage หลักนะฮะ ไม่ได้เป็นโนเอลอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้ damage หลักคือ พี่ยามินะฮะ ยามิซูจิฮิโร่นั่นเอง ก็ถ้าเพิ่มเลเวลแวนแจนให้สุดกว่านี้ได้ก็จะดีกว่านี้นะฮะ จะได้ลดความเสี่ยงและแน่นอนว่าก็จะได้ในส่วนของ เพิ่มข้าวเพิ่มของให้เขาดีกว่านี้หน่อย ผมก็ใช้ของแบบล่างๆเนาะ ไม่ใช่ล่างๆสิ ของแบบยังไม่สุดนะฮะ ก็คือยังตีบวก8อยู่เลยนะฮะ หินตีบวกไม่ค่อยพอใช้นะฮะ มันก็เลยทำให้ มันจะมีแบบล่อแร่ล่อแร่นะฮะ เอาตายเลยไม่ล่อแร่แล้ว <laughs> จากล่อแร่ตอนนี้กลายเป็นตายไปแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรพี่ยามิ damage หลักปิดให้นะฮะ ก็จะผ่านได้อยู่เนาะ แต่ก็จะมีแบบเสียวๆนิดนึง <laughs> โอเค เราก็จะผ่าน Raid Boss ชั้นที่ 7 แล้วนะฮะ จากนั้นผ่านครั้งเดียวก็เพียงพอแล้วนะฮะ เราก็ใช้สิทธิ์ในการ skip ไปเลยนะฮะ ต่อสู้ด่วนนั่นเอง ไม่ต้องแสดง ป้าบเขาให้ได้มา 49 นะครับผม สูงสุดพอดีเลย โอ้โชคดีจัง มัน 45-49 เนาะ รอบนี้ โชว์ 49 อีกแล้วนะฮะ ถือว่าโชคดีแฮะ ก็จะได้เหรียญมา 412 นะฮะ ซึ่งผมยังไม่ได้แลกของรางวัลนะฮะ ของรางวัลเหรียญนี่ไปแลกในร้านค้านะครับผมอยู่ข้างล่างเนาะ 8 วัน ก็หลักๆก็คงจะเก็บแลกเจ้าสิ่งนี้ก่อนนะฮะ ผมจะได้เอาไปอัพจูเลียสได้ เพราะจูเลียสผมยังเป็น0ดาวอยู่นะฮะ ทีนี้มาดูเรื่องของตัวละครกันนะฮะ เมื่อกี้นี้ที่เราใช้เนาะ
何
มาดูทีละตัวนะฮะในเริ่มจากโนเอลเมื่อกี้มีใช้โนเอลด้วยเนาะ skill ผมอัพเต็มหมดนะฮะคือโนเอลลูกรักผมอัพสุดหมดทุกอย่างนะฮะการ์ดจะเป็นเลเวล2เนาะ skill อัพเต็มหมดนะครับผมแล้วก็ อุปกรณ์สำหรับเครื่องประดับนะฮะก็จะใช้เพิ่ม cri rate นะฮะตีบวก4แล้วก็อีก2อันก็ไม่มีอะไรนะฮะ defense กับ crit damage 2% เท่านั้นเองนะฮะ ในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะฮะก็จะเป็นเซตที่ได้ก็เป็นเซตนี้ฮะเซตเครื่องหมายบวกเนาะก็คือมันยังไม่เข้าเซตเท่าไหร่แต่ว่าเน้นไปทาง cri rate นะฮะ หลายๆชิ้นก็จะเพิ่ม cri rate ทำได้ cri rate ถึง 76% นะครับผมแล้วก็เน้น MATK ให้เยอะๆนะฮะเลยได้ 34,000นะฮะ คือทุกชิ้นเป็น MATK หมดนะฮะทั้ง7ชิ้นเลย ต่อมานะครับในส่วนของมาสนะครับผมมาสที่ผมใช้นะฮะก็จะเป็นการ์ดนี้นะครับผมไม่มีการ์ดของมาสเนาะ
弱い者は排除する。それだけだ。
แล้วก็ อัพ skill ไปแค่ skill ที่2นะฮะแต่จริงๆ skill ที่2เนี่ยผมอัพไปเพราะผมไปใช้ผ่านไอ้โถงภาพลวงตานะครับผม อุปกรณ์ของมาสนะฮะก็จะมีอันนี้ที่ตีบวก8ไว้นะครับเพิ่ม defense 23% ทำให้มาสถึกขึ้นอีกหน่อยนึงนะฮะ อันนี้เพิ่ม cri rate ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เนาะและอันนี้ก็เพิ่ม defense เช่นกันนะครับผม ในส่วนของ ของสวมใส่นะฮะแน่นอน defense นะฮะจริงๆควรจะเป็น defense ล้วนเนาะแต่ผมอยากได้ให้มันมีในส่วนของ damage บ้างนะฮะ ในชิ้นนี้ผมก็เลยใส่เป็น Attack นะครับผมแล้วก็เป็น Attack ติดดาวเนาะเพื่อที่ว่าพอได้เซต2มันจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา 7% ก็ไม่มากนะฮะแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเนาะ แล้วก็ชิ้นนี้นะฮะผมใส่เพื่อให้เข้ากับเซตนี้นะฮะจะได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมา 30% นั่นเองนะฮะ จากเซต2ของมันนะครับ ยามินะฮะพระเอกใน
おい小僧、出番だ。
wave 2ของเรายามิสีฟ้านะฮะพลังโจมตี 33443 นะครับผม HP 50,000 Critical Rate 52% นะครับสำหรับ skill ผมก็จะใช้การ์ดของตัวเขาเอง0ดาวเช่นกันนะครับคุณครูใจเย็นเหรอมันใจเย็นตรงไหนวะ <laughs> แล้วก็ skill นะฮะ skill ก็จะอัพไป3 3 แล้วก็5นะครับผม ในส่วนของอุปกรณ์นั้นก็ผมใช้ ของสวมใส่นะฮะเพิ่ม cri rate นะครับผม cri rate ตีบวก12เลยนะฮะแต่ว่า ข้างล่างดันไปเพิ่ม MATK นะฮะเหมาะจะไปใส่ให้กับตัวอื่นที่เป็นสาย MATK เนาะแต่พอดีว่า โนเอลนะฮะ cri rate มันเยอะอยู่แล้วนะฮะถ้าใส่อันนี้ไปก็ยิ่งเยอะเข้าไปอีกนะปาไป 80% นี่ก็ผมว่ามันมากไป แบ่งให้คนอื่นเขาใช้บ้างดีกว่านะครับผม ชิ้นอื่นก็อย่างที่เห็นนะฮะจะเป็น Defense เปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เนาะ เพราะว่าในส่วนของเครื่องสวมใส่ของยามินั้นจะเป็นแบบบวก Attack ทั้งหมดเลยนะฮะ มันเลยทำให้เขาตัวบาง ผมก็เลยไปใส่เครื่องประดับที่บวก Defense นะครับผม เซตที่ได้ก็จะมีเซตนี้นะฮะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เป็นเซตโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหาย critical 10% เมื่อใช้ skill พิเศษนะครับ และก็จะเป็นในส่วนของเซตเพิ่มพลังโจมตี 7% นั่นเอง พลังโจมตีเวท 7% เซตดาบติดดาวนะฮะ โอเค ต่อมานะครับลุงโลตัสของผมนะฮะ
おじさんも娘が3 人いてね。
ลุงโลตัสผมก็อัพ skill ที่ 1 ไว้ 3 นะครับผม แล้วก็อัพ skill สุดท้ายนะฮะ skill พิเศษไว้ 5 และเช่นกันนะฮะ ลุงโลตัสก็ใส่การ์ดของตัวลุงเอง 0 ดาวเช่นกันนะครับผม มาดูในส่วนของอุปกรณ์ของลุงโลตัสนะครับ ลุงโลตัสผมใส่เครื่องประดับนะฮะ อันนี้ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่เนาะ มันเป็น crit damage นะฮะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ ซึ่งแหวนเนี่ยอาจจะใส่ crit rate หรือ crit damage ก็ไม่ต่างกันนะ เพราะว่าตัว crit rate เขาน้อยเนาะ อย่างผมได้ตรงนั้น defense อันนี้ก็จะเป็น crit rate ใช่ไหม ในส่วนของช่องที่2นะฮะ เป็น LR ผมก็จะใช้เป็นในส่วนของแหวน อันนี้แหวนเนาะ แหวนหรือสร้อยคอเนี่ย อันนี้สร้อยคอสิ สร้อยคอนะฮะ เพิ่ม defense 24.2% เลยทีเดียว อันนี้ก็เพิ่ม crit damage อีกแล้วนะฮะ ในส่วนของอุปกรณ์ก็จะเน้น MATK นะครับผม อย่างที่เห็นจะมี defense มาชิ้นหนึ่งนะฮะ เพื่อให้เขาถึกขึ้นมานะฮะ อย่างที่เห็นว่าใน wave แรกนะฮะ ลุงโลตัสเกือบม่องนะฮะ ถ้าเกิดไม่มี defense ในส่วนนี้ก็คือน่าจะม่องนะครับผม ขอบอกว่าม่องแน่ๆนะฮะ ก็ต้องไปรอให้มิโมซ่า heal อีก ชุบอีกนะครับผม ตัวลุงนั้นผมอัพไป 2 ดาวนะฮะ ก็มีโนเอลที่ 5 ดาวเต็มนะฮะ ส่วนมาไม่มีดาวเนาะ
弱い者は敗。おい小僧、
0 ดาว แล้วก็มียามิมี
出番だ。
2 ดาวกับลุงโลตัส 2 ดาวนะฮะ
おじさんも娘が3 人いてね。お、
มาถึงในส่วนของจูเลียสนะครับผม
君の魔法は何だい？
จูเลียส 0 ดาวนะครับผม แล้วก็ใช้การ์ดของตัวจูเลียสเองนะฮะ 0 ดาวเช่นกัน skill หนักไปทาง skill สุดท้ายนะฮะ skill พิเศษนะฮะ แล้วก็ skill ที่ 2 อัพไปแค่ 3 นะครับผม skill ที่ 1 ไม่ได้อัพเลยนะฮะ อุปกรณ์นะครับผมยังไม่ครบเซตนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ สำหรับของสวมใส่นะฮะ เพิ่ม crit rate 7.3% นะฮะ แต่ลุงแกก็ทำได้แค่ 28.61% เท่านั้นเองนะฮะ สำหรับที่ผมใส่เนาะ ผมเน้นอยู่รอดนะฮะ ก็เลยทำให้แบบว่า damage มันไม่ค่อยจัดจ้านเนาะ ในส่วนของสวมใส่นะฮะ มี defense 2 ชิ้น แล้วก็ MATK 2 ชิ้นนะครับผม ส่วน 3 ชิ้นย่อยก็จะเป็น MATK อยู่แล้ว อย่างที่รู้ว่าถ้าเป็นตาราง 2x2 นะฮะ มันจะเป็น MATK หรือไม่ก็ ATK ไปเลย จะไม่มีในส่วนของ Defense นะฮะ ส่วน HP ก็จะเป็นแบบว่า 2x3 เนาะ ก็จะเป็นแนวนอนนะฮะ ถ้าเป็น 3x2 อย่างนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ถ้าไม่พลังโจมตีก็พลังเวทนะครับผม โอเค มาในส่วนของ คนต่อมานะฮะคาโฮโน่นี่ก็ลูกรักผมอีกตัวหนึ่งนะฮะ
これを機に仲良くなりましょう。
ผมก็จะอัพ skill นะฮะอย่างละ3เลย แล้วก็ ในส่วนของการ์ดนะฮะเป็นการ์ดของเขาเอง0ดาวนะครับผม อุปกรณ์นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะฮะก็จะใช้ประมาณนี้เนาะ crit damage นะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผมเพราะว่าน้องเขาไม่ได้มีทำ crit อะไรได้เนาะ แล้วก็เป็น crit rate กับ defense เปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะว่าของมันมีจำกัดเนาะสำหรับสาย healer ในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะฮะก็จะเป็น Defense 2 ชิ้นนะฮะแล้วก็ HP 3 ชิ้น เมื่อก่อนผมจะใส่เป็น HP 6 ชิ้นนะฮะเพราะว่าเขา heal จะได้แรงๆเนาะแต่ช่วงหลังรู้สึกว่า HP เยอะแต่ Defense น้อยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยทนนะฮะผมก็เลยมาเลือกเอาเป็นเซตนี้นะฮะเพิ่ม Defense ขึ้น 30% แล้วก็มาใช้ชิ้นคู่นี้นะฮะที่เพิ่ม buff ความเร็วขึ้น 5% นะฮะกับผู้สวมใส่เป็นเวลา2 turn เพื่อที่ว่าตอนต้นเกมเราจะได้ เริ่มมาจะได้ buff เพื่อนได้ก่อนที่เพื่อนจะออก turn นะครับผม ตัว buff มันควรจะออกก่อนเพื่อนนะเนาะ เมื่อกี้ชามี่ใช้ไหมว่าชามี่ไม่ได้ใช้นะฮะใช้มิโมซานะฮะ
まずはご飯を食べるの。治療は私に任せてください。
มิโมซาเขียวนะฮะ หรือมิโมซาชุดนักเรียนไม่ได้อัพ skill นะฮะการ์ดก็ไม่ได้อะไรเลยนะ ก็เป็นการ์ด0ดาวนะฮะเลเวล91นั่นเอง อุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์ของน้อง ก็จะใส่ธรรมดาธรรมดาเช่นกันนะครับเพราะว่าตัวน้องก็เป็น healer เหมือนกับ คาโฮโน่เนาะ สำหรับของสวมใส่นะฮะอุปกรณ์สวมใส่ก็จะเป็น Defense นะฮะ Defense ทั้งหมด4ชิ้นและเป็น MATK ชิ้นหนึ่งเอ้ยDefense 3ชิ้นขออภัยฮะ Defense 3ชิ้น MATK 1ชิ้นนะฮะแล้วก็อีก3ชิ้นตรงกลางก็จะเป็น MATK หมดเลย เซตที่ได้นะฮะก็จะเป็นอันนี้ที่เพิ่ม พลังโจมตีพลังโจมตีเวทขึ้น220นะฮะก็ไม่มากไม่มายอะไร ของมันไม่ค่อยครบนะครับผมส่วนในส่วนของอันนี้ก็เพิ่มพลังป้องกันนะฮะ250ก็ไม่ได้เยอะอีกเช่นกันเนาะแล้วก็อันนี้ที่จะให้ buff การฟื้นฟูพลังที่ได้รับนะฮะบวก 4% แวนเจนนะครับผม
私が仕切らせてもらうよ。
วิลเลียมแวนเจนนะฮะใช้การ์ดของตัวเขาเองนะฮะแล้วก็ skill ไม่ได้อัพเลยนะครับผมอย่างที่เห็น อุปกรณ์นะครับผมก็จะใส่แบบนี้นะฮะใส่อุปกรณ์แบบคร่าวๆเนาะก็จะเป็น crit damage crit damage และ Defense 7.8% นะฮะจริงๆ crit damage จะเอาไปทำไมก็ไม่รู้ทั้งๆที่ crit rate ของเขาแค่ 11% เองนะฮะแต่มันไม่มีของให้ใส่ไง <laughs> ดีกว่าไม่ใส่เลยใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้นะจะเป็น Defense นะฮะ Defense หมดเลย ชิ้นนี้ก็ Defense นะฮะ Defense ทั้งหมด5ชิ้น มีชิ้นนี้ที่เป็น MATK ชิ้นเดียวนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ Defense หมด5ชิ้นเลยนะฮะใช่ แล้วก็ชิ้นนี้เป็น MATK ชิ้นเดียวเพราะว่า MATK ของเขานะฮะ ไม่ใช่เพราะว่าไอชิ้นนี้นะฮะมันจะเป็นเซตคู่กับอันนี้นะเพื่อเพิ่มความเร็วให้ตัวเองขึ้น 5% นะฮะ Vengeance เป็นตัว buff เนาะจะต้องออกก่อนนะครับผม แล้วก็ใช้ใครอีกไม่มีแล้วมั้ง ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ ก็หมดแล้ว น่าจะครบ 8 ตัวแล้วนะฮะ ตัวละครของผม ส่วนการเซตค่าของเขานะฮะ ตอนที่ผมปล่อย auto เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเซตยังไงเนาะ พร้อมคำอธิบาย การตั้งค่า skill นะฮะ สำหรับ wave แรกนะ คนที่ได้ออกก่อนก็คือโลตัสนะฮะ โลตัสจะเปิดด้วยท่าพิเศษก่อนนะครับผม แล้วก็จะตามมาเป็นจูเลียสนะฮะ จูเลียสใช้ skill ที่ 2 เพื่อลดเกจของศัตรู คือโลตัสเนี่ยจะใช้ท่าพิเศษ เพื่อทำให้ศัตรูนั้นโดน damage แรงขึ้นนะฮะ จูเลียสมาถึงใช้ skill ที่2นะฮะ เพื่อทำให้ศัตรูนั้น ลดเกจของศัตรูลงนะฮะ แล้วก็จะเข้าเป็น turn ของมาร์ส จะใช้การโจมตีประสานนะฮะ แล้วก็ลด defense ศัตรูได้ ในส่วนของมิโมซ่าก็จะมา heal นะ แต่ถ้าสมมติว่าใน wave แรกเราโดนศัตรูตีตายเนี่ย มิโมซ่าก็จะชุบทันที ผมเลยให้ใช้ skill พิเศษก่อนนะครับผม อันนั้นคือตอนต้นเลยนะ สำหรับช่วงที่2นะ อันนี้ก็มีความสุ่มเสี่ยงอย่างที่บอกนะฮะ มาถึงเราต้องการให้แวนแจนออกเป็นคนแรกเลย แล้วต้องออก skill พิเศษด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้เพิ่ม เขาเรียกอะไรอะ เพิ่มพลังป้องกันอะ เพิ่มความต้านทานนะฮะ ความทนทานให้เพื่อนนะฮะ ผมจำชื่อ buff มันไม่ได้ แต่ว่าจะทำให้เพื่อนเนี่ย ถึกขึ้นมาหน่อยเนาะ เราก็จะได้รับความเสียหายลดลงนะ เอ้ย ได้รับความเสียหายน้อยลงนะฮะ แล้วก็ยืนได้นานขึ้น แล้วก็จะตามด้วยในส่วนของคาโฮโน่นะฮะ ใช้ท่า1 heal แล้วก็ อ้อ คาโฮโน่กับโนเอลเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ว่าใครออกก่อนนะฮะ แต่ถ้าเป็นคาโฮโน่ออกก่อนนะ มันก็จะทำการ heal พร้อม buff นะฮะ พร้อม buff เพิ่มพลังโจมตี พลังโจมตีเวท แล้วก็ตามด้วยโนเอลนะฮะ ใส่ barrier เพื่อให้เพื่อนนะฮะยืนได้นะฮะ จะได้แบบว่าไม่โดนตบตาย ส่วนตัวของยามินะฮะ turn แรกผมจะใช้ skill ที่1 ก็คือการโจมตีปกติไปก่อนนะฮะ แล้วค่อยมาใช้ skill พิเศษใน turn ที่2 เพราะว่า ใน turn แรกเรายังไม่มี buff พลังโจมตีจากคาโฮโน่นะฮะ ต้องให้คาโฮโน่เขา buff ก่อนแล้วเราค่อยใช้ skill ที่2นะครับผม เพราะในทีมนี้เราไม่มีตัว debuff เลยนะฮะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ